วาวเปิดโลกเปลี่ยนเลยว่ะ ทำความป่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกๆคนไปวิ่งแบบชิวๆดูนะครับไปวิ่งแบบ KR อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเสร็จแล้วแล้วครับ ต่อจาก EP ที่แล้วเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะพา KR ไปวิ่งเป็นไงรถเขาสวยไหม
ดูหวานดีนะ
ลาลาเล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 
ดูหวานแหววมาก
ลาลาเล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 แน่นอนธรรมดา คนขับมันก็หวานนะลองชิมไหมล่ะเอ้ย <laughs> ด่ากูแรดเฉยยี่ห่านี่ โอเคเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนนะครับอันนี้เติมเป็น95บินไปพร้อมยัง บินพร้อมยัง โอเค ไอ้บินมันเช็ค GoPro อยู่เพราะว่า GoPro มันมีปัญหาอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปแซดดูเดี๋ยววันนี้พี่บิลลี่จะพา650ไปนะครับ พา650ไป แต่ส่วนผมจะเป็น KR 2 จังหวะกับ4 จังหวะ <laughs> โอ้แป้งไม่เกี่ยวแป้งไม่เกี่ยว แป้งเอาหมาไปขี้ นี่เอาหมาไปขี้แล้ว เดี๋ยวลองไปขี่กันเล่นๆดูนะดู feel มันดิเฮ้ยมันเป็นยังไงวะรถไอ้พวกนี้อะไรเงี้ย ไอ้บินเร็ว มึงช้าจังวะ <laughs> ไอ้ห่าแบบบินช้าชิบหายเลยวะ น้ำมันกูจะหมด <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองดูหน่อยเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าน้ำมันมันจะกินเยอะขนาดไหนผมขับมาจากร้านช่างโตย ไม่กินนะเว้ย เมื่อกี้ก็เหลือประมาณนี้แหละ ถือว่าไม่กินนะเดี๋ยวเราจะเติมมันเต็มถังเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลายๆวันนี้ผมจะอาจทำคลิปเกี่ยวกับน้อง KR เนี่ย ตอนแรกผมตั้งชื่อมีน้องเขาตั้งชื่อกันมาน้องบุญช่วยกับน้องบุญเกิด มีความหมายที่ดีทั้งสองชื่อเลยนะทุกคนคิดว่าไงระหว่างน้องบุญช่วยกับน้องบุญเกิดกับคันนี้ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ สองชื่อนี้แหละผมว่า work เย็ด เนี่ยเย็ดเย็ดมันจะคู่กูเหรอวะฮะ มันจะมาคู่กูได้เหรอวะฮะ ฮะ คู่กูได้เหรอมึงอะเริ่มเติมน้ำมันก่อนนะ เติมน้ำมัน เอ้ยกู ไปดิ ครับบ๊ายบาย โอเคเดี๋ยวลองไปวิ่งกันดูนะครับอยากรู้ feel มันจะเป็นยังไง ใส่หมวกกันน็อกวิบากมาด้วย ยังไม่ได้ซื้อเลยหมวกกันน็อกดีๆอ่ะ อันนี้ช่างโตยจูนให้นะตอนแรกไม่ได้วิ่งแบบนี้นะถือว่าโอเคมาก ช่างโตยจูนให้เป็นคาบู น่าจะเคเหลี่ยมหรือเปล่าน่าใช่นะ ใส่เคเหลี่ยมให้ตอนแรกมันเป็นเคกลม เห็นช่างโตยบอกไม่เคกลมก็ของคาบูเซอร์ แต่อันนี้มันเป็นเคเหลี่ยมนะเคเหลี่ยมแบบของแท้เลยแล้วก็ คว้านปาก30มานะครับ ไล่ให้จูนให้เมื่อกี้ แต่เครื่องไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวใจเย็นเอาให้เขาไปก่อน รอได้รอได้เรารอได้ ไปเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันดีกว่านะครับผม ว้าวเปิดโลกเปลี่ยน ว้าวเปิดโลกเปลี่ยนเลยว่ะ โอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลยมันเลยมันเลยสนุกเลย สนุกมาก ไปก่อนเลย รอได้ โอเคนะครับ เป็นไง เสียงมันเพราะดีนะสองจังหวะ แงนแงนแงนผมชอบเมื่อกี้วาล์วเปิดเลยเมื่อกี้ได้ยินไหมพอมันรอรอบแป๊บหนึ่งวาล์วมันมามันเปิดไปเลยนะปื๊ดไปเลยนะโคตรแรง โอเคเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันดูนะไป คันนี้เติม95นะครับ ไฟเลี้ยวยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวว่าจะทำเป็นรถออกทริป โอเคมีสวิตช์ปิด off ลง off run ต้องหาเกียร์หนึ่งยากมาก โอเค นี่เดี๋ยวเราเติม95เต็มถังครับ ของมึงก็เติมใช่ป่ะ โอ้ก็ไม่เยอะนี่นะ น้ำมันตอนนี้ลิตรเท่าไหร่เลยพี่21อ๋อโอ้มันมาเติมน้ำมันถูกเราวัดไม่ได้หรอกว่าถังหนึ่งมันเท่าไหร่เท่าไหร่ครับพี่120โอเคครับนี่ครับ มึงมีตังค์เติมมั้ยน่ะ เฮียบิลลี่พี่บันโย นี่ยังไงล่ะ โอ้ยได้อยู่อารมณ์มันได้นะ เดี๋ยวเราลองขี่ดูนะครับผม น่าจะชิวนะ เดินเบาได้ปะเหมือนจะดับว่ะ เออแต่ได้อยู่ว่ะ มันเดินมาเดินเบาเหมือนจะดับเลยว่ะ เละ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 ว่ะ อาการล่อเล่นะ เดี๋ยวพี่บิลลี่จะลองขี่วัดไมค์ให้ดูเพราะว่าไมค์มันไม่ขึ้นนะครับเมื่อผมก็อยากจะรู้แหละเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปซื้อไมค์ใส่นะฮะ โอ้ ขาสตาร์ทแม่งดีดออกตลอดเลยว่ะ ทำคำป่ะ
I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't ever gonna stop me, cause it's my conquest. And I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya.
โอ้ขาตั้ง มันดีดออกว่ะ
And now I'm ready taking over, 'cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up.
ขาตั้งแม่งดีดออกว่ะไอ้เหี้ย แต่ feel มาได้นะเมื่อกี้วาวเปิดมาดึงมาเปิดเปิดโอ้โอเคเลย พอกลางประมาณช่วงระยะกลางๆปลายๆรู้สึกว่ามาดีกว่าฟ้าใสนิดๆแต่ว่าถ้าหมอบ ไม่มั่นใจว่ะไอ้ฟ้าใสมันมานะเวลาหมอบมันมาเยอะนะ เท่าไหร่เมื่อกี้
ฮะ
นั่งขี่ตามอยู่เท่าไหร่
ที่ไม่ได้ตั้งใจตาม
แล้วมาอ้าวมึงไม่ได้ตามเลยเหรอ แล้วมึงขี่อยู่เท่าไหร่
ฟิวก็ประมาณ110
อ๋อ110แล้วกูห่างเยอะไหม
โอ้มึงห่างไกล
อ้าวเหรอ โอ้ยเฮียเสียโลโก้ว่ะ เสียโลโก้ เดี๋ยวก็รู้
ไปเส้นไหนอ่ะ
นี่ก็เส้นเดิมนี่แหละที่มันไม่มีรถแหละเรามาวิ่งในเมืองไม่ได้ ไอ้หาเกียร์ว่างไม่เจอเลยว่ะ กูต้องบีบคลัตช์ตลอดเนี่ยเมื่อยชิบหายเลย มันโอ้ดูดิมันเลยไปเลยอ่ะ โอ้โหมันเลยอ่ะ ไม่ได้ เหนื่อยแล้วนะอย่างนี้นะ เนี่ย ฮะดีด อ๋อ แต่กูเมื่อยจริงเลยไอ้เหี้ยแม่ง เนี่ยมันหาเกียร์ว่างไม่เจอป่ะ ไม่ใส่ไปใส่มาเกียร์หยุดเป็นพวง <laughs> แล้วเราต้องหาองศาของการปล่อยคลัตช์ก่อน ตอนนี้ยังปล่อยคลัตช์ไม่ค่อยดีอีกอย่างหนึ่งช่างโตยบอกว่าคลัตช์มันยังไม่จับถ้าคลัตช์จับมัน จะดีกว่านี้แต่นี้ก็คือให้ขี่เล่นๆไปก่อนนะครับ อันนี้โอ้แกจูนแบบแป๊บเดียวผมได้ขี่แล้วอ่ะโอ้ยอมเลยจะได้เลย นะรอบเริ่มจะมานะแต่ยังไม่เปิดนะ อะไรอ่ะ เห็นไหมอันนี้วูดยังไม่เปิดนะแล้วมันก็จะมีอีกวูดโอ้โหดึงเลยอ่ะดึงเลยอ่ะรอบมันจะดึงเลย แจ๋วเลยแจ๋วเลยแต่เดี๋ยวไปลองกันขำๆด้านนอกด้านในลองไม่ได้อันตรายรถเยอะ แน่วาวดึงแล้วดึงแล้ว เห็นไหมมาดึงแล้ว โอ้ดึงแล้วไอ้เหี้ยโคตรเร็ว โคตรเร็วเลยโคตรเร็วเลย ประมาณ8 ถึง 9จะเริ่มดึงละเร็วแล้ว เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ใช้ได้เลย